สวัสดีครับผม วันนี้ก็อยู่กับภูผานะครับ มีลูกค้าขอมาเยอะนะครับผมเซลภูผามีโปรรุ่นไหนนะครับผมดีๆบ้างจัดให้เลยนะครับ เป็น L5228 นะครับ รับรถกันที่ 5,000 บาทเท่านั้น นะครับ รับรถกัน 5,000 แล้วลูกค้าบอกโอ้ยังไม่มีเงินนะครับผมพร้อมที่จ่ายงวดก็จัดโปรนี้ไปเลยแล้วกันนะครับ ปีนี้ 2568 รับรถ 5,000 ไม่ต้องจ่ายงวดเลยนะไปจ่ายกันอยู่ที่มกราปี 69 นะครับ เดือนละ 2,000 2,000 รอบปีก็จ่ายอยู่ที่ 152,000 บาท นะครับ ก็ ผ่อนแบบนี้ทั้งหมด 8 ปีนะครับผมพิเศษมากเลยอุปกรณ์ครบเซ็ตเลือกได้เลยจะเป็นตัวธรรมดา หรือว่าตัวกระทิงดุนะครับผม 2 ตัวนี้พิเศษให้ลูกค้าราคาเท่ากันไปเลยนะครับ ชอบคันไหนก็เลือกได้เลย ที่สำคัญนะครับผมลูกค้าท่านใดดูคลิปนี้มานะครับผมเซลล์ภูผาจะแถมพิเศษให้เครื่องซักผ้าหนึ่งเครื่องนะครับผมบอกกันได้เลยว่าดูคลิปเซลล์ภูผามาดาว 5,000 นะครับผมรับรถกันที่ L5228 เดี๋ยวแถมเครื่องซักผ้าให้พิเศษจะส่งให้ทั่วประเทศนะครับเอกสารใช้บัตรทะเบียนบ้านคนซื้อแล้วก็คนค้ำสนใจติดต่อเซลล์ภูผาได้เลยนะครับผมตอนนี้โปรดีมากเลยนะครับก็โทรมาหาภูผานะครับ 061-018-0354 สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย